American, I'm gonna take you home.
SEAL Team สุดยอดหน่วยซีลภารกิจเดือด หนังได้เริ่มเรื่องมาที่ชายคนนี้เขามีชื่อว่าเจสันเขาเป็นถึงหัวหน้าทีมบาโวในหน่วยซิลแต่เนื่องจากภารกิจสุดท้ายมีการสูญเสียหัวหน้าของเจสันจึงได้ให้เจสันเข้าพบจิตแพทย์เพื่อบำบัดจิตใจแต่ดูเหมือนว่าเจสันเองก็ไม่ได้อยากจะมาสักเท่าไหร่เพราะเขามั่นใจว่าเขารับมือกับเรื่องนี้ได้แต่ยังไงนะครับเจสันก็ต้องมาบำบัดตามขั้นตอน หมอเริ่มต้นด้วยการให้เจสันเล่าเหตุการณ์ในวันนั้น โดยเหตุการณ์ในวันนั้นเป็นภารกิจเคลื่อนย้ายและทำลายเจสันกับทีมของเขาได้บุกเข้ายึดเรือขนส่งสินค้าพวกเขาได้ตรวจพบจรวดมิสไซล์ถึงสิบสี่ลูกจึงได้รับคำสั่งให้ติดตั้งระเบิดเพื่อทำลายหลังจากติดตั้งระเบิดเสร็จเจสันก็ได้บอกให้ทุกคนเตรียมถอนกำลังแต่เน็ตก็ได้บอกกับเจสันว่าควรที่จะไปเปิดตู้เซฟบนเรือดูเพื่อจะมีข้อมูลบางอย่างเชื่อมโยงกับตัวการใหญ่ถึงมันจะอยู่นอกเหนือภารกิจแต่เจสันก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะเขาก็ได้รับรายงานมาจากลูกน้องที่รออยู่บนเรือว่าด้านนอกตอนนี้ดูเรียบร้อยดี แต่ระหว่างที่พวกเขากำลังเลือเอาข้อมูลในเซฟซึ่งดูเหมือนว่าจะมีข้อมูลที่สำคัญอยู่ด้วยทางด้านนอกก็รายงานมาว่ามีเรือของศัตรูมุ่งหน้ามาทางด้านพวกเขาเจสันจึงได้สั่งให้เตรียมตัวถอนกำลังทันที แต่ระหว่างที่ทั้งหมดกำลังถอนกำลังเรือของศัตรูก็ได้ยิงเข้ามาใส่ทำให้เอกสารในกระเป๋าที่เอามาจากเซฟหล่นลงน้ำไปเนทพยายามที่จะไปเอาแต่เจสันกับเพื่อนๆก็ได้ดึงตัวเอาไว้และบอกให้ทิ้งมันไป ระหว่างนี้ก็ได้มีการยิงปะทะกันกับเรือของศัตรูทั้งสามลำ หลังจากดึงเน็ตขึ้นมาเรือได้พวกเขาก็ได้ออกเรือทันทีเรือของศัตรูก็ถูกยิงเสียหายอย่างหนักจึงทำให้ตามมาไม่ได้ หลังจากขับเรือออกมาพ้นระยะเจสันก็ได้ให้กดรีโมทเพื่อสั่งทำลายจรวดมิสไซล์ที่อยู่บนเรือทันทีภารกิจของพวกเขาสำเร็จแต่พอหันกลับไปดูที่เรือ กลับเห็นว่ามันเต็มไปด้วยเลือดและคนที่ถูกยิงก็คือเนทเขาน่าจะถูกยิงในตอนที่ถูกดึงขึ้นมาบนเรือและในภารกิจนี้เจสันก็ต้องเสียลูกทีมและเพื่อนที่สนิทอย่างเนทไป หลังจากเล่าภารกิจสุดท้ายให้กับหมอฟังเขาก็ไม่อยากจะพูดอะไรต่อเจสันได้บอกกับหมอว่าประเมินให้เขาผ่านด้วยหลังจากพูดเสร็จเจสันก็ได้เดินออกจากห้องไป เมื่อมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบการใช้ชีวิตปกติหรือการอยู่กับครอบครัวของเจสันกับทีมอาจจะมีแค่น้อยนิดเพราะตอนนี้พวกเขาก็ต้องถูกเรียกตัวเข้ารับทราบภารกิจใหม่อีกครั้ง และภารกิจของพวกเขาก็คือการไปจับตัวอาบูซาเมียหนึ่งในผู้นำระดับสูงของกลุ่มไอซิสผู้ที่อยู่เบื้องหลังการอนุมัติโจมตีกองกำลังของฝ่ายสัมพันธมิตรที่อิรัก อาบูซาเมียจะเดินทางไปที่ไซบีเรียเจสันกับทีมจะต้องตามไปจับอาบูซาเมียที่นั่นกลับมาแบบเป็นๆแต่มันก็คงไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะไม่งั้นอาบูซาเมียเขาคงหนีไม่รอดมาได้ตั้งยี่สิบปี แต่ก่อนที่จะออกไปทำภารกิจเจสันก็ต้องหาลูกทีมมาเพิ่มก่อนหนึ่งคนเพื่อที่จะทำหน้าที่แทนนี้ที่ตายไปและระดับสูงก็ได้เลือกสเปนเซอร์ให้เข้ามาร่วมทีมกับเจสันแต่ดูเหมือนว่าเจสันจะไม่ค่อยชอบหน้าสักเท่าไหร่เพราะสเปนเซอร์เป็นลูกชายของนักเขียนหนังสือบันทึกภารกิจหน่วยซิลที่เขาไม่ชอบหน้าแต่ถึงจะไม่ชอบหน้าภารกิจนี้เจสันก็ต้องทำงานร่วมกับสเปนเซอร์อยู่ดี ทีมของเจสันกับฝ่ายสนับสนุนก็ได้ออกเดินทางไปที่ไซบีเรียพอมาถึงก็ได้วางแผนเพื่อที่จะเข้าไปจับตัวอาบูซาเมียแต่เนื่องจากกลุ่มไลออนฮาร์ทที่จะมาทำการติดต่อกับอาบูซาเมียได้ทำการเผาสิ่งของเพื่อให้มันเกิดควันมาบดบังทัศนวิสัยทางอากาศเพื่อซ่อนตัวอาบูซาเมียโดรนจึงไม่สามารถเก็บภาพในพื้นที่ได้เจสันจึงต้องนำทีมไปดูลาดเลาภายในเมืองด้วยตัวเอง โดยพวกเขาต้องปลอมตัวเข้าไปตั้งแต่ในช่วงกลางคืนเพื่อไม่ให้เป็นที่ผิดสังเกตและได้ตั้งกล้องรออยู่จนถึงเช้าพวกเขานะครับนั่งรอกันอยู่นานและแล้วอาบูซาเมียก็โผล่มาจริงๆหน่วยข่าวกรองได้ให้ข้อมูลมาอย่างถูกต้อง อาบูซาเมียไม่ได้มาแค่คนเดียวเขาได้จับนักโทษเพื่อมาขายที่นี่ด้วยและนักโทษคนนี้ก็เป็นหญิงสาวชาวอเมริกันเธอมีชื่อว่ามาเชลถูกจับตัวไปตั้งแต่ปีก่อน เจสันได้พาทีมกลับมาที่กองบัญชาการเพื่อร่วมกันวางแผนว่าจะเอายังไงต่อดีซึ่งทางด้านเหล่านายพลก็ได้ติดต่อเข้ามาพร้อมกับได้ทานอิลิกซึ่งเป็นคนควบคุมดูแลการสั่งการในครั้งนี้ว่าทรัพยากรที่มีสามารถทำภารกิจทั้งสองอย่างพร้อมกันได้หรือไม่ซึ่งอิลิกก็ยังไม่ค่อยมั่นใจต้องวางแผนกันใหม่ซะก่อน ทางด้านแมนดี้เจ้าหน้าที่จาก ซี ไอ เอ ก็กลัวว่าถ้าต้องไปช่วยตัวประกันด้วยอบูซาเมียอาจจะไหวตัวทันและหนีไปได้ซึ่งมันจะส่งผลเสียอย่างมากและคนอีกหลายร้อยชีวิตอาจจะตกอยู่ในอันตรายแต่เจสันก็ได้บอกนะครับว่าพวกเขาสามารถทำภารกิจทั้งสองอย่างพร้อมกันได้ทั้งช่วยตัวประกันและจับตัวอาบูซาเมีย โดยแผนก็คือฮหนึ่งและฮสองจะส่งทีมจู่โจมลงบนดาดฟ้าของอาคารที่เป็นที่ซ่อนตัวของอาบูซาเมียพร้อมกับเคลียร์พื้นที่และดูแลตัวประกันและถ้าซาเมียหนีฮสามก็จะตามไปจัดการส่วนฮสี่จะคอยสนับสนุนทางอากาศและแผนนี้ดูเหมือนว่าจะลงตัวที่สุดเจสันกับทีมพร้อมที่จะเริ่มภารกิจทันทีหลังจากพระอาทิตย์ตกดิน หลังจากพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าทั้งหมดก็ได้เวลาเริ่มภารกิจแต่ฮอหมายเลขสี่กลับมีปัญหาทางด้านตัวเครื่องจึงไม่สามารถทำภารกิจต่อได้ทุกอย่างไม่ได้เป็นไปตามแผนภารกิจหลักในตอนนี้ก็คือต้องเปลี่ยนไปช่วยตัวประกันเพียงอย่างเดียวก่อนส่วนอบูซาเมียค่อยว่ากันทีหลัง เจสันได้พาทีมโรยตัวลงบนดาดฟ้าและเคลียร์ภายในอาคารจนสามารถช่วยตัวประกันได้ตัวประกันยังปลอดภัยดีแต่ระหว่างที่กำลังช่วยตัวประกันสุนัขดมกลิ่นของพวกเขาก็เหมือนจะเจอเข้ากับอะไรบางอย่างเจสันจึงได้ให้เลกับเด็กใหม่อย่างสเปนเซอร์ไปกับเขาเพื่อตามสุนัขไปดูว่ามันเจออะไรส่วนที่เหลือให้พาตัวประกันออกไปอย่างปลอดภัย สุนัขดมกลิ่นได้พาทั้งสามคนไปเจอเข้ากับอุโมงค์ลับใต้ดินเจสันรู้ทันทีว่ามันคงเป็นที่ซ่อนตัวของอบูซาเมียแน่พวกเขายังมีโอกาสที่จะจับตัวซาเมียได้ ทั้งสามได้ตามสุนัขลงไปในอุโมงค์เจสันได้บอกให้สเปนเซอร์รออยู่หน้าอุโมงค์เพื่อคอยระวังหลังให้กับพวกเขาส่วนเจสันกับเลยังคงตามสุนัขไปเรื่อยๆหลังจากที่เจสันกับเลตามสุนัขไปทางด้านสเปนเซอร์เขาก็เหมือนจะได้ยินเสียงอะไรบางอย่างจึงได้เดินตามเสียงไปดูและเขาก็ได้เจอเข้ากับศัตรูหนึ่งคนซึ่งสเปนเซอร์ก็สามารถจัดการได้แต่เขาเองก็ยังไม่รู้ว่ายังคงมีศัตรูอยู่ในอุโมงค์อีกกี่คนสเปนเซอร์พยายามที่จะวิทยุเตือนทุกคนแต่สัญญาณภายในอุโมงค์มันก็ไม่มีทำให้ไม่สามารถติดต่อใครได้สเปนเซอร์จึงต้องรีบตามเจสันกับเลไปเพื่อเตือน ส่วนทางด้านเจสันกับเลพวกเขาก็ตามสุนัขจนมันได้หยุดนิ่งและนั่งลงที่ทางแยกซึ่งนั่นหมายความว่ามันเจอเข้ากับอะไรบางอย่างและสิ่งที่สุนัขพามาเจอนั่นก็คืออบูซาเมียจริงๆซึ่งอบูซาเมียที่ตัวของเขาก็เต็มไปด้วยระเบิดที่พร้อมจะกดพลีชีพได้ทุกเมื่อเจสันพยายามที่จะบอกให้อบูซาเมียใจเย็นๆเพราะเขาอยากจะจับซาเมียกลับไปแบบเป็นๆแต่ระหว่างนั้นสเปนเซอร์ที่ตามมาอีกทางก็ยิงเข้าที่กลางหัวซาเมียเต็มๆปิดจ็อบไปแบบที่เจสันงงๆแต่พอกลับมาถึงกองบัญชาการเจสันก็ได้ว่าให้กับสเปนเซอร์ว่าทำไมไม่ยอมเฝ้าที่หน้าอุโมงค์ตามคำสั่งถึงสเปนเซอร์จะพยายามอธิบายแต่เจสันก็ไม่ฟัง เรพยายามบอกกับเจสันว่าสเปนเซอร์ทำถูกแล้วเพราะเจสันเองก็เคยบอกกับเลว่าถ้าเขาเจอใครที่ใส่เสื้อติดระเบิดจะยิงทิ้งทันทีเรรู้ดีว่าที่เจสันเป็นแบบนี้ก็อาจจะเป็นเพราะว่ามันทำให้เจสันนึกถึงเนทและเขาก็คงไม่อยากเสียใครในทีมไปอีก เจสันได้บินกลับมาทันดูลูกของเขาร้องเพลงแต่ดูเหมือนว่าเจสันยังคงไม่ลืมเหตุการณ์ในวันนั้นวันที่เนทเพื่อนของเขาถูกยิงตายเจสันยังคงเอามือเช็ดไปที่กางเกงจุดที่เลือดของเนทเคยกระเด็นมาเปื้อน